สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีน้องการครับ
โอ้
โอ้
เป็นได้ไหนเป็นได้ไหน
ตามหาคน ฝันแม่นนำ
ฮะ อืม
แม่นคักแม่นแน่
อืม
งวดทุดท้ายโอ้โค้งทุดท้าย
เออ <laughs> อ่า
ให้สองตัวหางเดียว
อืม
ผีมาบอกดิ
ผีมาบอก68
68
68ก็เลยบอกว่า6กับ9มันตัวเดียวกันเลยใส่98ไปนำมัน
เออ โอ้ย
โอ้
เอาเด้อเอาเด้อตี
เออ
เอาเด้ออีนางตี
จะได้ก็จะซื้อ
เออ
โอ
ยังไงก็ต้องสีซื้อตัวนี้เพราะมาบอกคัก
้
เพิ่นมา
ตัวนี้
เออ
บอกค่ะคุณบอกแค่ตัวเดียว
เออ
ดอด
โอ้แต่พ่อฝ้าวเกี่ยวเขา
เออ
สิทุ่มใส่ตัวนี้ตัวนี้ไปได้แท้
เออ
แม่น
เอาเด้ออีนางเพิ่นว่าตี
เออ
แม่นไปซื้อเด้ออีนาง
ขายเข่าทุ่มเลยบ่ลูก
เออ
บ่ล่ะ
<laughs> เกี่ยว
บ่ทันได้สี
ท่านได้เสียอยู่เลยขายบ่ท่าน
โอ
โอ้
ย้เป็นได้ไดพี่น้องได้โชคได้หมานกับเพิ่นบ่พี่น้อง
เอา ยืนยันยืนยันลูก
อ่า
หลักฐานยืนยันเนาะครับ FC ครับผม
อ่า
986
โอ้
นะครับ
เออ
แต่ว่าตัดไว้แค่86เท่านั้น 98ผมบ่ได้ตัดไว้ให้ก็บ่ไปยังมีอยู่986อยู่ครับ
อ่า อ่า อืม
มาเพราะว่าโค้งสุดท้ายของน้องการ มื้อนั้นค่าเกี่ยวเขาอยู่มีเวลา
อืม อืม
บ่ฟ้าว
5 นาทีเด้อว่าซั่นว่าโอ
อืม้
บ่ฟ้าวมื้อนั้น
อืม
ฟ้าวแต่ว่าก็แม่น
อ่าตัวเดียวครับเนาะเพิ่นมาย้ำให้เนาะ
เออ
68เด้อว่าซั่นเดี๋ยวเพิ่นก็กลับหัวกับ98เท่าตัวพี่น้องเนาะมันสิมีหยังมากมาย
เออ เออ นั่นแหละ
โอ้
เกือบ3ตัวเนาะ
เออ
เออ
ได้แค่
898นอกเลขหาบเนาะ
เออ
คันมันออก 986คือสิ
เออ
โอ้
จังเลย
เออ
ย
เออ โอ
แต่ป่าน้นี้ก็ยังถือเบิดบ้าน
เบิดบ้านที่ลี 98โอ้
เออ
คือ
เขาเจ้าถามว่า บ่ได้ถือเลยก็ซื้อได้แม่9889ก็เลยว่าจังซี้นะ
โอ้ ปัดโทปัดโท
เพราะว่าเพิ่นมาบอกข้อย68จังได๋มันก็ต้องเป็น8998 ก็เลยว่าเขาเจ้าก็เลยซื้อนำเขาเจ้า
อื ม
ว่าส่วนหลายมาบอกนี่สิบังเอาหัวขึ้นหัวลงสิล่ะวะติ
ได้คนละ
อืม
แม่น
อืม
เขาบอก 68 6กับ9นี่มันสิสลับแต่ว่าตัว
เออ
อืม
อื่นมันบ่รับบัดนี้
เอ
อ
อ
มีแค่สืลับแค่เก้า
ม
เอาเห็นว่างวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆผู้ใดมีโชคมีมากับน้องการครับพี่ซี่ครับผม
อืม
ขึ้นฮอดกันถึงนะครับเด้อ FC ครับผมเอามาฟังตอนนี้คือว่าฝันต่องวดแล้วลูกเป็นยังไงก็
อ๋อฝันว่า จับเต่า
อืม
จับเต่าไปว่าขี่รถไปแล้วไปพ้อเต่าก็เลยจับเพิ่นขึ้นมา
อืม
เพราะรถสิเหยียบมันนะก็เลยไปจับเพิ่น
โอ้ย่านรถเหยียบเพิ่น
จับเพิ่นแล้วบัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ยกูมึงเลข อยู่เต่ากระดองเต่ากันนะว่าซั่น่
โอ้โธ
ก็เลยเห็นนั่นเลข6ตัวเดียว
อืม
หือ
เลข6ตัวเดียว ก็เลยตี ก็เลย อั่น เว้าสู่แม่ฟังแม่ก็เลยว่าเต่ามันมีสี่ขาบ่แม่น64บ่ว่าซั้น
โอ้
บ่64ก็60เด้อเพราะว่าเพิ่นสิ อั่น ถูกเหยียบเราช่วยชีวิตเพิ่นจั่งซี้นะ
เออเออเออ
โอ้ได้จับเตา
รถ แม่นจับเต่า แล้วก็บัดนี้ก็เลยเบิ่งในกระดองเพิ่นน่ะมันมี
อืม
อ่ะ
เลขหกตัวเดียว
โอ้โถ
อืมโอ
หกตัวเดียว้
หกตัวเดียว
จ้ะก็เลยว่าเลยหาอั่นตัวอื่นใส่เจ้าของก็เป็นสี่เนาะก็เลยใส่ 64
อืม
โอ้โทษโทษ
ซื้อไว้แล้วล่ะ
หือ
เออ
ป้าโท
ซื้อไว้แล้ว
ได้98พอได้
<laughs>
นับเงินบ่ทันได้เบิดอยู่
พอได้อุ่นมืออยู่นี่ดิ
เออ เออมาอีกแล้ว
ลงทุนต่อเลย
เออ
ลงทุนต่อเลย
ป้าดพี่น้องเอ้ย
ซื้อไว้แล้วเพราะว่าย้านมันกันบ่
อืม
เออ
เลข64 94มันมักกัน
อืม
โอ
อืม้ อัน ที่ไปเห็นนี่ขี่รถไปบ่ลูก
ขี่รถ จำบ่ได้ทะเบียนรถอิหยัง
เออ
ขี่รถกระบะ
โอ้ แต่ว่าขี่รถกลับบ้านไป
แม่น
เออเห็นเต่ายางข้ามทางซะบ่
รถสิเหยียบมันแล้วจั่งซี้นะก็เลยเบรกเบรกแล้วก็เลยไปอุ้มเพิ่นขึ้น
เออ อุ้มขึ้นมา
เออ
อุ้มขึ้นมาแล้วบัดนี้ก็เลยเห็นก็เลยมึง
นะ
ตรงท้องเพิ่นนะ
เออ
อ่า
เอิ้นกระดองเต่าเนาะ
เออ
เลยมึงบัดนี้มันมีเลขหกตัวเดียว
โอ
อยู่ใต้ท้อง้เต่าอ่ะ
แม่นมีหกตัวเดียวตัวเดียวโดดโดดเลยเคิ่งครึ่งเลย
เอาอีกแล้วครับเลขหกกันนี่
ก็เลยว่า
เออ
ก็เลยว่า อั่น
เออ
เอ้าแล้วเจ้าของเป็นสี่ก็เลยใส่ 94
อืม
โอ
64จั่งซี้
อ้
้
นะ
าวพี่น้องเอ้ย
เลยว่า 64 94ก็เลย
เออ
อืม
จัดเลย
เออเพราะว่าสำคัญคือหกกับเก้านี่ละ
อ่า
<laughs> ตัวเดียวกัน
อืม
อ้าว
เลขอยู่ใต้ท้องกระดองเต่า
ครับผม
แม่น
อืมเห็นหกตัวเดียว
อ่า
แม่น
อย่าลืมสำคัญหกมันนี่หันหางไปทางกันหัวเต่าบ่ลูกคือหัน
หกอาราบิก
ฮะ
หกอาราบิก
หกอาราบิกโอ้หัน
เขียนลงจั่งซี้
โอ้เขียนลงเลยโอ้หกแท้ๆ
หกแท้แท้
เออแต่ว่าก็อย่าลืมหกกับเก้า
ตัวเดียวกัน
เออตัวเดียวกันอีกแล้วครับ
อืม
คือจั่งเมื่อกี้นี่มาบอก68เด้ออีนาง
FC ครับผม อืม
อืม
<laughs> ก็ยังเป็น
เออ
98อยู่นะ
เออ
หนูยังว่าบอกว่า68ต้องมี98อยู่ว่า
เออ
โค้งสุดท้ายสำคัญเนาะ
อืม อืมอืม
<laughs>
อันนี้ก็คือกัน
เออ
หก
หกมาตัวเดียว
หกมาอีกแล้วบ่
เออหก
มาตัวเดียว ก็เลยใส่64 94เลยไปซื้อไว้
โอ
ซื้อ้ไว้สองตัวหนึ่งบ่ซื้อหลาย
ซื้อ64 94แค่นี้
ส่ำนี้
โอ
แขนต่องวดเลย
้
<laughs>
วาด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 อืม
เพราะมั่นใจงวดนี้จั่งใดก็ต้องเป็น64 94
อืมเออ้
โอ
มั่นใจแรง
อืม
อืมมันใจแห้งพร้อม
อ๋อผู้ได้ติดตามน้องการ
เออ เออ
วันที่16ดิ
วัน
มั่นใจ
เออ
วันที่แล้ว68มันผู้ใดตามผู้เดียวนี่ให้ว่า68 98 แตกบ่มีหมองเย็บ
แมน เออ โอ้โห
อันนี้ก็64 94เนาะ
แตกปุ๊บมองยิบเลย
บ่มีหมองเย็บแล้วเนาะ
โอ้โห
เอามาสุดท้ายเนาะได้ 86ตัวเดียวเนาะ
เออ แมนเออ
ออก 98เนาะ
เออ
86
แล้ว
89อยู่น่ะ
แต่ว่าเขียนไว้หัน986
เออ
มา
จับไทยเนาะ
มันกระถืออยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้ว
อ่า
เออมีอยู่แล้ว
โอ้
เอา
ก็เลยเฝ้าไปหาทุ่มไว้เลย
ทุ่มไว้
มันมั่นใจเด้
อ่า
ย้านมันตันย้านมันอั้นก่อนย้านซื้อ
เรามั่นใจเด้
อ่า
บ่ได้มันสิเต็ม
พอสวัยมานี่สิอั้นลอตเตอรี่
โอ้โหโทษสั่งจองได้ดิลูก
เออ
มันเต็มมันเต็มไว้
โอ้ เอาด่วนก่อนใครเลยพี่น้องเนาะ
เออ เออ
6494ด้วยเนาะ
ขวัญใจให้บ้านพี่น้อง
อืม
อืม
ผู้ใดได้ยินคลิปแล้วก็
โอ้ยฟ้าวฟ้าว
อย่านอนเบิ่งซื่อๆเด้อ
เออ
อืม
มีโทรศัพท์ฟ้าวโทรไปจอง
เพิ่นผู้เพิ่นฝันเพิ่นทุ่มไว้แล้วพี่น้อง
เออ
อืม
กำลังแม่นกำลังแม่น
ว่างแผงไปลอตเตอรี่ฮะ
อ่า
มันกำลังว่างบ่
บ่ทันได้มา
อืม
อืม
ลอตเตอรี่บ่ทัน
มา
ไม่
ได้มาเออ
แล้วมาวนแล้วตั้งแต่
ได้
เออ
มื้อที่สอง
อุ้มเอานี่มันแม่นละดิเขาเจ้าว่า
เออ
แม่นอุ้มเต่า
ได้อุ้มเต่าอุ้ม
เออ
มันเอามาแล้วดิ
เนี่ยมันได้แล้วดิ
ไหนเราที่
มันได้เลยดิ
เออ คัดปล่อยมันแล่นผ่านนี่ค่อยบ่ได้
เออ
อันนี้ลงไปอุ้มเอาแท้ๆเลย
โอ้
อืมอืม
มีเลขหกตัวเดียว
เออ
ตัวเดียวขอนๆเลย
เออ
โอ
แต่ว่าซี
บ่มี
้
นี่เนาะเขาจับใส่เนาะ
ตัวอื่นผสม
เออสีมันก็ขาสีอยู่แล้ว
โอ้เรามีสี่ขา
ราคาสี่แล้ว
เออ
อ่า
สีขาอยู่แล้ว
ซึ่งเจ้าของก็นำสี่
ดีบ่ดีผู้ยิ่งไปอุ้มน้ำมันสิบ่บัด446ซะบ่
464หรือเปล่า
โอ้ หาบอีกซะบ่
อาจจะของหาบซะ
กำลังมาแรกตีเลขขาบอยู่ตี
มาแรงเลยครับ
เออ
เลขหาบอีกซะ
เออเลขหาบยิ่งมาแรง
อุ้มขึ้นกันสิเพิ่มบนพร้อมนี่
เออ
เนาะ
เออ464นะอาจจะเป็นบนแห่งไหน
เพิ่นอุ้มดิ
โอ้ อืม
ยกขึ้นมาแล้วดิ
เอออันนี้ทีมงานว่าไปดอกครับพี่ผม แต่ว่าส่วนตัวของน้องการนี่คือ4664 4994 อืม
แม่น
สองปองนี่เท่านั้น
สองปอง
แต่ว่าตัวเสื่อน64คือ 94ทั้ง
ทั้งสอง
โอ
สองกลับบ่ลูก
ก้ลับแล้วเนาะ
กลับไปพร้อม
อืม
โอ
กลับ 6446
้
อืม
โอ
9449กลับไว้อยู่แล้วเพราะว่า
้ย
บ่พลาด
บ่พลาด
บ่งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นให้6886
อืม
อืม
เนาะ
นะ
หนูเว้าจั่งใดก็บ่มีผิดคือหกกับเก้าตัวเดียวกันใส่
อ่า
เอออืม
98หนูว่า เพิ่นมาจั่งซี้ตลอด แล้วมัน
อืมอืม
ก็กลับหัวตลอดค่ะเพิ่นมาเลขหกมันสิเป็นเลขเก้าค่ะเพิ่นมาเลข
โอ
อืม
เก้าสิ้เป็นเลขหกจั่งซี้นะ
อืม
โอ
อืมอืม้
นี่ประสบการณ์
เออ
อืม
มากมายพี่น้อง คือบ้านเลขที่เพิ่นนั่นแหละ
เออ
อืม
เออ
64 94
เออ
เห็นบ่ซะ
แม่น
เออ
งวดนั้นก็ได้
บ้านเลขที่กับ 64บ่
แมนอืม
โอ้ย
94
โอ้
เพิ่นฝันว่านั้นก็ กลับคือกัน
ว่าย้ายบ้านไปแล้วก็
เออ
เออ
ย้ายกลับมา
แม่กลับมาอีก
อืม
มันเลยเป็นบ้านเลขที่ มันก็เป็น 64 บ้านเลขที่94
อืม อืม
โอ้
อืม
เอาตรงกับบ้านเลขที่อีกตัวนี้
นั่น ตรงกันอีกเรื่องงวดนี้ก็ได้อุ้มเต้านี่ก็ได้
เออ
อืม
อ้าวแขนพี่น้อง
มันสิงอขึ้นมาอีกเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมเด็ดขาดเด้อปล่อยตองวดเด้อดีเด้อจองไว้แล้วเพิ่นว่า
เออ
ฮะ
94กับ64
94กับ64
อืม
64เลย
964บ่
เอา964ก็ได้
เออเออมันเคยแมนดิ
อืม
อืม
วงกลม64
อืมวงกลมให้เราไหม
เออ
โอ้จับสามตัวให้เพิ่นเลยพี่น้อง
วงกลม เออ
ไม่ต้องพลาดเลยสบาย
คือว่าหันแล้วบ่ล่ะ
เออ
อืม
968นะ
อืม
อืม
เออเออบ่แม่นเออแม่นแล้วเนาะ
เออ เออ
996ยัง
986
เออ 986 ตรงๆเลย6494
เออ อืม
อืม
เอา
ฝากไปหา
ครับ พร้อมกับ FC ครับผม
จองไว้พี่น้องเนาะ เพื่อได้โชคได้หมานนะเพิ่น
แมน
อ่า
คือวงกลมให้ตัวเดียวคือ64กับ3ตัวก็64แล้ว
อืม
เอา คนว่าฝันมี6ยังไงเป็นเก้ายังนั่น
เออ
อืม
แม่นก็คือจั่งอิหยังอั่น เพิ่นเอาอ้อยนับอ้อยขายได้
เออ
106กองมันก็ยังออก209 เพิ่นซื้อ
เออ
อืม
106
เออ
อืม
ซื้อ109 ออก
อ
เออ
ื
209
ม
เอา
09บัดดังเลยรอบนั้น
อ่า
เอามา
เออ
โอ
ดู
ถูกเบิด้บ้าน
โอ้
ครับ FC ครับผม
เขาเจ้าซื้อนำก็ถูกเบิดบ้าน 79 เขาเจ้าก็ซื้อนำ
ถึงเมื่อบัน
อืม
ก็ถูกเบิดบ้าน
เออถือเบิดบ้านอีกต่างหากว่าธรรม้ดา
โอ
รอบนี้ก็อย่าพลาดที่16
นะครับ
ขวัญใจไทยบ้านพี่น้องเอ้ย
อืม
เม็ดเดียวคือ
อ่า
อืม
964
อืม
จองไว้เด้อจองไว้เด้อ
64
อืม
เน้นๆคือ64กับ94กลับเอาเด้อครับเด้อ
อืม
อ่า
FC ครับผมบ่กลับบ่ได้เด้
อืมคือบางเรื่องหันติ
อืม
เออคือบางหนึ่งหัน
อื
น้องการเพิ่นกลับไปเบิดเด้
ม
อืม
เต็งนักๆคือตัว64เนี่ย
อืม
เต็ง
ตัวเห็นน่ะ
โอ
นักๆบ่
เออ้
อุ้มบ่แล้วบ่
อุ้มเอาเลยเด้
อู้บัวแล้วพี่น้อง
เออ
แคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
ครับผม
คือชุดต่องวดจองไว้แล้วจองไว้แล้วเลขตัวนี้พี่น้อง
ครับ
อย่าขืนเด็ดขาดเพิ่นว่า
อืมอย่าคืนเด็ดขาด
เออ
มันจะ
ครับ
หาไว้แล้วหาไว้แล้วอุ้มเอาแล้วเรียบร้อยแล้ว
อยู่แล้วอิงติงแล้ว
อืม
ครับผม
ฝากตอนเพื่อนพี่น้องครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม
ครับผม ครับผม